สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ลองทายดูซิว่าเราจะไปไหนเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะ นัดกับน้องเขาไว้นะคะ แล้วก็ เราจะไปเก็บหอยกันนะคะ กางเต็นท์แบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บหอยเลยนะคะ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ อ่า สิบเอ็ดโมงกว่าเองนะคะ สิบ สิบเอ็ดโมงเกือบเกือบเที่ยงนะคะ ก็เราจะมาเก็บหอยนะคะ คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ไม่ยอมบอกเลยว่าร้อนจริงๆนะคะ ก็เล่นน้ำนะคะ มาเล่นน้ำด้วยนะ เอาเด็กมาเล่นน้ำนะคะ ส่วนเรานะ เราจะมาเก็บหอยน้ำกำลังขึ้นนะคะ
ได้สองตัวแล้ว สามสี่ สี่ตัว
เด็กลงไปเก็บแล้วนะคะ ได้สี่ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงบ้างนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใสมากเลยนะ ลองดูนะคะว่าจะเห็นปลาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะมันจะมีปลาเยอะๆนะ ก็ลองดูว่ามีปลาหรือเปล่านะคะ
อู้ปลาเล็กตัวปลาเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บหอยกันนะคะ
I'll never get close to you.
กำลัง อันนี้
Do do.
อู้หนึ่งสองสามลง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 อ่าร้อนมากวันนี้ วันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณเกือบร้อยแล้วมั้งเกือบร้อยองศาแล้วเนี่ย แล้วไม่มีลมด้วยอู้อ้าวกลัวเลย ลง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 ไม่กลัวหรอก มันไม่ลึก
Mommy's gonna lose her phone. Mommy, just put your phone over there.
Go go pick up the clam.
Mommy, I got one. Your, Mommy, your phone's gonna
Oh, right here, here, my bucket right here.
stop pushing me.
The the bucket right here, the bucket right here. อันนี้นะคะ เราต้องเดินเดินเดินแล้วก็เท้า
Stop pushing me.
เท้าเขี่ยเขี่ยมันจะมีอ่าขี้ดินอยู่ข้างใน แล้วเราก็เขี่ยนะคะ เขี่ยแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีหอยเนี่ย มันก็จะแบบ มันเราก็จะรู้สึกแบบเป็นแก่นเป็นแก่นอยู่ข้างในเลยอะ อ่า เอาเท้าเขี่ย
I got a tiny one.
เออเท้าเขี่ยเขี่ยถ้าสมมติมันหอยมันมีหอยน่ะ
Mommy, here.
<laughs> เออน้องน้องจะรู้สึกว่า
Mommy, come closer.
มันอ่ามันจะแบบอ่ามันจะเป็นแก่นนะ เป็นแก่นเลยแหละอ่ะลงมามาฝั่งนี้ มาฝั่งฝั่งนี้ฝั่งใกล้ๆพี่นี่ แล้วก็เอาเท้ามาเหยียบตรงเท้าพี่นี่ มันมีมันมีหอยอยู่ตรงนี้น่ะ เออ เออเออเออจับตรงนั้นนะ เห็นไหมมันจะเป็นเป็นแก่นเป็นแก่นอ่ะ
Got it. Is that to land?
Yes, sure.
I know, that's Angel, give that to me. Okay.
Okay.
I don't want to get it.
Wow, very nice.
Salt water sucks. You can't do it.
<laughs> เดี๋ยวไม่หรอก เดี๋ยวเอาแคมราไปเก็บก่อน จะได้มีจะได้มีมือไปเก็บ เดี๋ยวเอาไปเก็บกันนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันว่าเราจะได้ขนาดไหนเนาะ ดูกัน ดูกัน
เก็บหอย สามสิบ นาทีนะคะ ดูนะคะว่าเราจะได้ขนาดไหนนะคะ
How how you pick up the clam? Can you show me how to pick up the clam? I want
อ่ะ อ่ะดิกเอา clam ก่อนไหนนะ โอเค โอเค show me.
Okay,
โอเค
watch this.
Be careful, Angel.
That her kids taught me.
Okay. Oh, rock skip.
No, it's clam skipping. It's
โอเค หนาวแล้วเหรอ
fun. It didn't even skip.
โอเค Let's see. Oh my god, we got a lot นะคะ
At least I know it, but you guys don't.
ได้เยอะมากเลยนี่
Except her.
มันอยู่ลึกมากนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ เยอะเลยนะคะ
Nice.
ไหนดูดิ มีตัวใหญ่ไหมจ๊ะ โอเค เห็นไหม คะ
Dang it.
มีตัวใหญ่นะคะโอ้เออ careful you fall. มีตัวใหญ่ มีตัวเล็ก I want I didn't see it. Go up a little bit. Let me see how how much you get. อ่ะเห็นไหมคะเนี่ย ไหน
Okay, I'm gonna go grab the rock that fell down.
วัน คนเก็บเยอะมากเห็นว่าวันก่อนเขามาเก็บได้ต้องห้า
Over here.
ห้าไอ้นะห้า cooler เนาะ อันนี้วันนี้วันนี้เรามาเก็บนะได้ เขาเก็บบ่อยเกินไปนะคะ ก็ พาเด็กมาเล่นด้วย แล้วก็มาเก็บด้วยนะคะนี่
I'm not in water.
ตัวใหญ่เลยนะคะ
Out of my way, y'all. I'm gonna die.
ตัวนี้อร่อยนะ บางคนเขาก็ชอบตัวเล็กนะคะ มีแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ ดูคนมาเก็บเยอะไหมคะเนี่ยนี่เขาก็มาเก็บนะฝั่งนั้นอะ ฝั่งนั้นก็เก็บนะ คน Spanish เขามากดเขามาเก็บเขาสามคนเนาะของเราเนี่ยเด็กเก็บ
Oh, there it is.
เฮ้
Oh shoot! Wait, why are you giving it to me? This happened again.
เฮ้ Okay, hold tight. Okay. Mm. Okay. How to how do you know how to pick up the clam?
Uh, yeah, yeah, yeah.
Yes, yes. How you pick up the clam?
Okay, so first you gotta find, you gotta dig a hole in the ground.
Uh-huh. You what what you using for digging hole?
Your feet.
<laughs> Your feet, yes.
And then you wanna dig it until you feel something. It might be a rock, but who cares? And then yeah, first, and then you might wanna check if it's a rock. And then you have, if you have a helper, that helper will go down and get it. But if you're by yourself, you're gonna go like.
Yes. Yes, do like her, okay? Do like that. I picking up.
Like that.
Yes. Okay.
Mom, this is go.
Mm-hmm.
Oh,
Yeah.
What's wrong?
Be careful, don't drop, okay? Yeah.
I will try, Mommy.
Yes, that's the clam. Oh, they sometimes they call mussel, right? Mussel? Mussel? Yes.
Yeah. Mm-mm.
Mm-hmm. Yeah, okay, sure again.
What Let me get this. Alright, that's pretty smart.
Okay.
Alright, so first,
Uh-huh.
you want to, uh, like, okay, so pretend it's down there. Okay, first, you want to feel it.
Okay.
I mean, I mean, dig it with your feet.
Okay.
Then, you might, you might get, and then you might feel like a rock or
Mm-hmm.
the mussel or clam. And then
Uh-huh.
you might want to check it first. And then if it's there, you, if you have a helper, that helper will go down and get it. But if you're by yourself, you're gonna go like,
Mm-hmm. Do like that, okay?
Mommy, here.
Oh, and then she got a clam.
Wow.
Wow. I think I got one at my feet.
What?
Can can you picking up at my feet?
Yeah, sure.
Yes, I think one in my feet. Next to my feet.
Why are you going to my face?
No, the other side. Not that side.
Wow.
On this side, this side.
Okay, okay, okay.
Okay, this side. I think one in my feet.
Oh!
Under my feet.
Ow, ow, ow.
Yes.
Ow, my leg, my leg, my leg.
You see it? Under my feet.
My leg, my leg, my leg, my leg.
You got it?
Yeah! Oh, my leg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 .
Yeah.
Uh, no, one more here.
My leg, my leg, my leg.
One more here.
Oh, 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 my leg, my leg, my leg!
On the front. <laughs>
I can't see.
Got it?
I got out of breath.
You got auto breath.
You're out of breath.
Out
Oh my
Uh-oh,
of breath.
god.
I lost it. อยู่ไหนแล้ว
I can't see the screen.
You didn't see it, but uh, you will see after.
Your brother looks like he's drowning.
<laughs>
He never drowns. He doesn't like drowning.
Oh, oh, we lost.
No.
ดูเขาก็มาตกปลานะคะ วันนี้ อากาศร้อนมาก แต่ว่าลงน้ำนี่พอดีเลยนะ สบายสบายนะคะ ลงน้ำสบายสบายนะจ๊ะ ดูคนมาเยอะ โอ้ ตอนนี้คนมาเยอะขึ้นแล้ว เห็นไหมคะเนี่ย
Mommy.
คนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ
Mommy. Well, I lost one of my rocks. It doesn't look like this. It looks like a meteor.
เออโอเค
I can't find it.
Show your rock. You go home now?
Before I
Okay, see you.
Thank you.
จ้า
Bye.
Okay.
Are they leaving?
Yeah, they're leaving now.
But it's not even that late.
No, yeah, not that late. Yeah.
But they're already going home.
Just perfect. Yes.
Oh,
คนมาเยอะนะคะวันนี้ ดูเขาเพิ่งมาใหม่กลุ่มใหม่เห็นไหมน้องเขาก็มานี่เห็นพาน้องเขามาเที่ยวด้วยนะ
No. No.
ว่าดูดูฝั่งนี้เขาตกปลา
Ah, I will see you.
โอ้ เห็นไหม ไกลเลยอะ
Go to the beach.
ลงไกลไกลนะคะ
My knees hurt. Okay. And it's too deep for me.
นี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเทนี่จะสอนตัวเล็กเก็บนะคะ สอนตัวเล็กเก็บให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตัวเล็กเล็กนะคะว่าตัวเล็กน่าจะรู้จักเก็บหรือเปล่าเนาะโอเคนะคะลองมาชมนะคะ ว่าตัวลูกสาวตัวเล็กๆอ่ะจะรู้จักเก็บหรือเปล่านะคะ
โอ้ A lot.
Yeah.
Good job. Good job. Wow, baby, good job. Wow. <laughs> You good, baby? Mm, ค่ะ Baby picking up. Yes. Good, good. Put in there. Wow, good. Good job, baby. Wow. <laughs> Again, again. Put in the bucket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 . Wow. Good job, baby. Good job. Come on, picking up. More, more, more. Wow,
Still have more, still have more. Come on. Wow, good, good, baby. Wow. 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 Really good. Wow. Wow. Perfect. You done? You done, baby? Everything done? Yeah? Yeah, good job. See, wow, a lot. Yeah, a lot. Wow. <laughs> Wow.
No!
Wow. <laughs> Yummy? Yeah? It really yummy? Yeah, yummy, huh?
เล่นน้ำรอเบ็ดนะคะ สามีไปเอาเบ็ดตกปลาจากที่บ้านให้นะคะ ก็รออยู่นะคะ
No, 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 no.
สามีมาถึงแล้วนะคะ เบ็ดตกปลามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปตกปลากันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่า นี่นะคะได้ปลาหนึ่งตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่แล้วนะคะ ใช้ได้นะคะ เพราะว่าปลาแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าปลาสกาฟเนาะ ก็ถ้าสมมุติบ้านเราก็เหมือนอ่าเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นปลานิลนั่นแหละแต่มันเป็นปลาทะเลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาต้องได้ประมาณแปดถึง ต้องให้ได้สิบนะสิบอินช์นะ เราไปตกฝั่งนี้ต่อนะคะ ไปตกฝั่งนี้ต่อดูนี่มีปลาหรือเปล่านะคะ นะคะรอแล้วรออีกนะ รอให้ ปลากินเบ็ดนะคะ ปลากินเหยื่อของเราเนาะ เฮ้ยเหมือนจะไม่มีปลาแล้วนะ ดูนะคะ จะให้มีได้ไงเนาะ ดูเขามาแบบขับเรือเล่นอย่างเงี้ยนะคะ ไวมากสงสัยเราเป็นปลาแล้วก็คงวิ่งหนีแล้วนะคะ ทำไมเขาไม่เห็นกลัวเลยนะดูน่ากลัวมากเลยนะคะ น่ากลัวจริงๆเลยอะ ขับไวๆนะคะ ขับไวมาก กลัวเหมือนกับน้อง กลัวเหมือนกับเราหรือเปล่าเอ่ยนะคะดู น่ากลัวมากเลยนะเหมือนเขาจะมารับคนนี้แหละนะ รอนะคะยังไม่ได้เลยนะคะได้แค่ตัวเดียวเองนะคะ ดูคนอื่นก็เหมือนจะยังไม่ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวพาไปดูของเขาด้วยนะคะว่าเขาได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขามาอยู่ก่อนเราตั้งนานเลยนะคะเขาน่าจะได้เยอะอยู่แหละนะคะ อันนี้นะของเอ่อข้างๆนะดูเขาได้เยอะมากเลยนะ ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ของเขาได้เยอะของเราได้ตัวเดียวแต่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะมาอยู่ทั้งวันเลยนะคะ ทั้ง เก็บหอยเล่นน้ำและก็ตกปลาด้วยนะคะตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ ใครที่เพิ่งมาเจอเป็นการ เจอกันเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืม subscribe ให้เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะเจอกันใหม่ค่ะ